ดีครับ ผู้เลี้ยงผึ้งโพรงไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับจริงๆวันนี้ ผมมาเก็บหน่อไม้นะครับ ก็ได้ไปหลาย หน่ออยู่จะไปแกงนะครับ แต่ กล่องผึ้งที่วางล่อไว้อยู่ที่กอไผ่นะครับ ก็เห็น ความผิดปกติไปเข้ามาดูครับ ปรากฏว่ามีผึ้งนะครับ เข้ามา อยู่อาศัยนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ เพราะฉะนั้น ที่มีคนเคยถามว่าหน้าฝนช่วงนี้จะเข้าไหมในผึ้งเข้าวันนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นผึ้งย้ายรัง คือรังเขาอ่ะอาจจะโดนน้ำท่วมนะครับ เขาก็เลยหาที่อยู่ใหม่ คงจะไม่ใช่เป็น ที่ ที่แยกแล้วไปหารังใหม่นะครับ เป็นเป็นรังที่ มีเก่าแล้วนะครับ แต่อาจจะโดนน้ำท่วม เพราะว่าวันนั้นผมเห็นอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงท่อนะครับ บินเข้าออก เป็นท่อไอ้ ระบายน้ำของ สาธารณะนะครับ อาจจะเป็นรังนั้นก็ได้นะครับ มาเข้า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ถ้าใคร วาง เป็นจุดเป็นจุดไว้ก็มีโอกาสนะครับ อาจจะไม่ต้องรอถึงหน้า ฤดูการล่อการล่อนะครับ การล่อผึ้งนะก็คือหน้าแล้ง เราวางทิ้งไว้เลยครับ ก็ใช้ฟีโรโมนหรือไข่ผึ้งนะครับ เป็นตัวล่อหรือ ถ้าไม่มีฟีโรโมนไข่ผึ้งแต่ถ้ามีรังเก่าที่เคยเข้านะครับ ก็ เผาทำความสะอาดแล้วไปวางๆไว้นะครับ ของผมก็ทำง่ายๆครับ เสาเดียว แล้วก็มัด มัดไอ้ ผ้าขนหนู ผสมน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ได้นานครับ แค่นี้ครับคืออย่างนี้มันจะไม่ อ่าไม่ซุดนะครับ เพราะว่าเราฝังไปในดินนะครับ อ่าโน่นก็อีกกล่องหนึ่งนะครับ แต่อันนั้น ต้องบัง แดดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ วางทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวเข้ามาอยู่เองนะครับ นี่ก็หน่อไม้นะครับ จริงๆวันนี้มาเก็บหน่อไม้เอาไปแกง แต่เจอผึ้งเข้าหนึ่งรังก็ดีใจครับ ก็หวังว่าเขาจะอยู่จนถึง ให้เราเก็บค่าเช่านะครับ ก็คือนั่นแหละ เมษานะครับ เมษา รังนี้เมษาแล้วก็เก็บอีกทีก็พฤษภานะครับกะไว้อย่างนั้น ก็ดูแลเขา ให้ดีเดี๋ยวเขาอยู่นะครับ ลาไปก่อนนะครับ แจ้งให้ทราบว่าพะเยาช่วงนี้ก็เข้านะครับเพียงแต่ว่า เราต้องกระจายรังไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวผึ้งเข้ามาเองนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ